ตำน้ำพริกกะปิค่ะ
ค่ะเราจะ
ตัดใบตอง
ขั้นตอนตัดใบตองนะคะ
เอาไป
โอ้เชฟจุกนะคะทำได้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ดูในการทำ
เผากะปิย่างกะปิค่ะ เราตำไม่เยอะนะคะเราก็ พอชั่น ใส่กะปิสักหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะช้อนทานข้าวเนี่ย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาใบตองประกบห่อ หลายๆชั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเอาใบตองเสร็จแล้วนะคะแล้วก็กลัด ไม่ให้เขาหลุดออกมาค่ะ โอเคเสร็จแล้วเราก็ไปย่าง เอากะปิไปย่างนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ ไฟกลางๆ
ใช้ไฟอ่อน
นี่นะคะนี่ใช่ใบตองของเราหรือเปล่าคะ ฟ้า
ส่วนผสมของน้ำพริกกะปิเราเนาะ
ค่ะ
เริ่มยังคะ เริ่มยัง
เริ่มแล้วค่ะ
โอเค ก็จะมี นี่ คือกะปิอยู่ในนี้ เราก็
ขอลองจับได้ไหมคะ
เราย่า
ยิ่งอุ่นๆหน่อย
งกะปิแล้ว แล้วก็นี่มี กระเทียม มีพริกขี้หนูสวนนะคะ นี่มะอึก
แล้วก็ด้านหลังน่าจะ
แล้วก็มีมะเขือพวง แล้วก็
นี่นะคะเดี๋ยวคุณช่วยโชว์มะเขือพวงนะคะ
น้ำตาลโตนด มีมะเขือพวง
ค่ะ
มีมะอึก มีพริกขี้หนูสวน มีกระเทียม น้ำตาลโตนด
แล้วก็พริกขี้หนูปลูกเองที่บ้านนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีกุ้งแห้ง
กุ้งแห้ งค่ะ
ค่ะ แล้วก็ มีมะนาวค่ะ ส่วนผสมมีเท่านี้นะคะ
อ๋อ
เริ่ม ตำ
หรือว่าคุณจะไม่ทำเมนูนี้ไปทำน้ำมะนาวแทนก็ได้นะคะ
ไม่ค่ะ
<laughs>
ตำ
อุ๊ย โหตำโขกๆเลย ให้ท่านผู้ชมเห็นกุ้งหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ถนัดค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะประมาณนี้แหละ
ตำกุ้งแห้งให้แหลก เพื่อ ลดความเค็มของกะปินะคะ เราใส่กะปิไม่เยอะ มันจะได้ไม่ต้อง เค็มมาก กุ้งแห้งนี้ไม่เค็มนะคะ กุ้งแห้งนี้มาจากหัวหินค่ะ กุ้งแห้งสดเลย
ว้าว ดิฉันก็เคยอันนี้นะคะ อันนี้ตาส่งมาให้ค่ะ ดิฉันชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะ
ดิฉันเลยเหรอ หนูอายุเท่าไหร่หนูเรียกตัวเองเป็นดิฉันน่ะ
หนูอายุ9ขวบค่ะเปล่า
ฮะ เฮ้ย
<laughs> หนูอายุ6 ขวบค่ะ
โมนี่
หนูไม่ใช่สิ หนูอายุ1ขวบตั้งหาก6ขวบนั่นแหละค่ะ
อันเนี้ยเดี๋ยวผมว่าต้องพยายามทำแบบเร็วๆเร็วๆเพราะว่าตอนตำมามันช้ากว่าจะให้กุ้งแห้งมันแหลกอ่ะ ทำไปบ่นไป
<laughs> งั้นก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีก แป๊บนึงนะคะ
ใส่ผสมนะคะ
ว้าว
แล้วก็ใส่น้ำตาล จำนวนน้ำตาลเนี่ยกับปริมาณพอๆกับ กะปิ แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบหวานหรือไม่ชอบหวาน ก็แล้วแต่รสชาติตามชอบค่ะ รู้สึกเยอะ
เชฟจุ๊บขา
ค่ะ
คิดว่าเราควรย้อนไปดูตอนกินกันเลยไหม
ไม่อะค่ะ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วขั้นตอน เดี๋ยวพอคลุกทุกอย่างนี้เข้ากันเสร็จ
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอเป็นคนเทน้ำมะนาวได้ไหมคะ
ปรุงด้วยมะนาว ถ่ายไปเถอะค่ะ
เอาค่ะ
คุณทำหน้าที่ของคุณ ฉันทำหน้าที่ของฉันนะคะ
ค่ะ
ไม่ทะเลาะกันนะคะ
เอา ก็รู้
ไม่แย่งหน้าที่กันนะคะ
ค่ะ คุณนั่นแหละอย่าแย่งหน้าที่ฉันด้วยนะคะ เอาเงียบ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมพริกไปเรื่อยๆ เพื่อความ สะใจ
เอ้ยนี่หลานไม่ได้กินด้วยเหรอคะ
แล้วทีนี้เราก็เติมมะนาว ใส่มะนาวทีหลัง มะนาวนี่ประมาณ 3 ลูกนะคะ
เฮ้ยหอมกลิ่นมะนาวจัง
แต่ว่าชอบเปรี้ยวชอบหวาน แล้วแต่ชอบก็ทำกันเอาเอง เอาปรุงรสตามที่ชอบ แต่ส่วนผสมก็ตามนี้มันก็จะได้ออกมาแบบ สีสันจะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องชิมก่อน ไม่รู้ว่า พอเปรี้ยวหรือเปล่า ไม่พอเราจะเติมน้ำมะนาวลงไปอีกหน่อย แล้วแต่ชอบถ้าไม่ชอบเปรี้ยวค่ะ
นี่ถ่ายอยู่นะคะเชฟจุ๊บ
เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วน้ำพริก เดี๋ยวขอ ช้อน
โอ้ยกลิ่นหอมมากอ่ะ
หรอ
ขอชิมบ้างเถอะคะ
มันเผ็ดนะคะ
หนานิดหน่อย แต่ให้ดิฉันชิมบ้าง ก็ใช้ได้นะคะ
อร่อยมาก
อุ้ยเผ็ดเลยนะ
อร่อยแล้วค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ ว้าวเผ็ดอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เผ็ดอ่ะ
ถ่ายอยู่ไหมคะ
ถ่ายอยู่สิคะ ใครจะไปหยุดตอนเด็ดเรา ตอนเด็ดๆเลยก็คือตอนตักน้ำพริกเนี่ยแหละ
ตอนเด็ดๆเลย เราไม่ใส่น้ำไม่ปนน้ำ เราชอบทานข้นๆ แต่ถ้าใครชอบ ที่ เป็นน้ำเราก็ใส่น้ำสุกลงไปได้นะคะ
ว้าวน่าทานมากเลยนะคะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
สำหรับ
น้ำพริก กะปิ
ค่ะ
ใส่มะอึก ใส่กุ้งแห้ง
สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ